สวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเหรียญ10 ที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญ10 ในตำนานครับเป็นเหรียญ10 ที่จำนวนการผลิตนะน้อยนะครับน้อยที่สุดว่างานนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ10 ที่มีราคาเล่นกันสูงที่สุดในขณะนี้เลยทีเดียวนะฮะสำหรับเหรียญ10 รุ่นนี้ครับนะเหรียญ10 รุ่นนี้เหรียญ10 ปีต้นไม้นะครับ สำหรับเหรียญ10 ปีต้นไม้นั้นจำนวนการผลิตครับไม่ได้สูงนะครับก็ว่ากันว่านะผลิตเพียง 100,000 เหรียญเท่านั้นเองครับก็นะครับนะที่เขาเรียกปีต้นไม้นะเพราะฝั่งนี้นะจะเป็นภาพเหมือนคล้ายๆต้นไม้นะครับแต่ว่านี่เขาเรียกว่านะเป็นเหรียญงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับปี 2500 นะครับ28นะครับถึง 2531 ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะมีตราสัญลักษณ์นะฮะองค์การอาหารด้วยนะฮะ นะก็เหรียญด้านนี้นะครับด้านก้อยเป็นอย่างนี้ครับนะหลายคนคงจะนะครับอาจจะเคยเห็นบางคนยังไม่เคยเห็นกันเลยฮะแต่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากครับครั้งหนึ่งราคาเหรียญหนึ่งนะเหรียญหนึ่งสภาพเนี่ยนะฮะไม่ผ่านการใช้นะฮะเล่นกันจะอยู่ราวๆประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทครับปัจจุบันหนังสือสะสมเหรียญนะครับได้นะฮะตีราคาไว้นะจะอยู่ราวๆประมาณ 2,200 บาทนะครับก็นะฮะราคาก็คือตามความพึงพอใจเลยนะครับบางช่วงก็ขึ้นสูงนะฮะบางช่วงนะครับก็จะนะลงมาหน่อยนะครับบางช่วงก็ออกมาเยอะนะบางช่วงก็ไม่ค่อยมีมานะครับใครที่จะสะสมนะครับรุ่นนี้นะฮะแนะนำเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจครับเพราะว่าราคานั้นนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาแรกๆราคาเล่นกันอยู่แค่ประมาณเหรียญหนึ่ง 400-500 บาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตราคาก็เลยนะครับไปขึ้นไปไกลละทีนี้นะครับขึ้นไปถึง 3,500 บาทนะครับปัจจุบันนะครับก็มีมานะครับส่วนร้านปาหนันนะครับนะฮะล่าสุดนะฮะซื้อเข้านะครับซื้อเข้าก็หลายแสนบาทกันเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่าเนี่ยครับน่าจะ เป็น คนคนหนึ่งที่ถือครองนะฮะไว้ นะค่อนข้างที่จะเยอะครับนะ ก็ล่าสุดนะฮะล่าสุด ก็มีแบ่งขายออกไปบ้างแล้วสำหรับนักสะสมที่ต้องการเก็บไว้นะครับแต่ ผมเนี่ยนะฮะเล็งไว้ว่าเนี่ยผมจะเก็บไว้จะอยู่ที่ประมาณ100 เหรียญนะครับเอาไว้เล่นในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันราคาที่เล่นกันนะฮะอยู่ราวๆประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นเองครับน่าเก็บสะสมไว้นะครับผมก็มีนะฮะเตรียมที่จะแบ่งให้ลูกค้าร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับนะก็จะแบ่งไปนะฮะแล้วก็ส่วนอีก100เนี่ยนะครับผมจะเก็บนะเก็บไว้ รอนะครับราคาในอนาคตนะครับเหมือนนักสะสมทั่วไปเขาเก็งกำไรนะฮะเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดขายออกนะฮะกำไรนึงมันจะกำไรอยู่ประมาณ100ประมาณเท่านั้นเองฮะกำไร100เดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่นะที่นะฮะผมมาถึงวันนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ขายของเพื่อกำไร100ไงผมก็จะใช้วิธีว่าเก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วก็จากนั้นก็รอราคานะครับรอความต้องการของนักสะสมนะเริ่มไม่มีแล้วนั่นแหละวันนั้นถึงจะเทออกมาแล้วลองคิดดูว่าที่เก็บไว้เนี่ยนะครับผมเก็บไว้สัก100เหรียญนะ100เหรียญแล้วก็จากนั้นถ้าราคาขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ายิ่งกว่าการเก็บเงินฝากในธนาคารอยู่แล้วนะฮะสมมุติว่านะ100เหรียญ100เหรียญ100เหรียญนะครับผมเก็บไว้นะสมมุติว่านะเก็บไว้ ปัจจุบันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ใช่ไหม 2,000 ก็ 200,000 ใช่ไหม นะถ้าขายตอนนี้มันจะได้อยู่ประมาณ 200,000 ก็ถ้าเราเก็บไว้วันหน้านะขึ้นไปนะครับได้ถึงสัก 300,000 เห็นไหมกำไร100,000ผมเชื่อว่ามันคุ้มค่ากว่านะครับที่จะเอาไปฝากไว้ในธนาคารเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปถึง 3,500 ก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นของมันหายากไงแต่ตอนนี้เนี่ยพอราคาลงปุ๊บเนี่ยมันมีของออกมานะครับได้มาหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็นะครับถ้าเดี๋ยวใครสนใจนะใครสนใจก็สามารถนะฮะซื้อเก็บได้นี่คือตัวที่นะฮะหายากที่สุดและแพงที่สุดด้วยนะครับอันนี้จะขอเก็บไว้อันนี้ก็เอาไว้ขายนะครับหรือใครมีนะครับใครมีนะตอนนี้ร้านปาหนันนะครับก็ยินดีรับซื้อครับนะฮะยินดีรับซื้อนะครับตอนนี้ผมได้มาเยอะแล้วนะครับใครที่ส่งมาขายต่อจากนี้ก็ขอให้เหรียญละ 1,500 บาทแล้วกันเนาะนะเพราะผมก็นะเก็บเข้ามาเยอะแล้วแต่ถ้าเกิดช่วงที่แบบว่าไม่มีของนะฮะหาของไม่ได้นะก็ยินดีรับซื้อนะสูงกว่านี้ต้องรอเวลาอีกแต่ตอนนี้ได้มาก็ได้มาเยอะครับ นะได้มาเยอะนะฮะโอเคครับก็ฝากไว้แล้วกันนะใครมีอยากขายติดต่อมาได้ครับราคามันมีขึ้นมีลงแล้วนะถ้าช่วงนี้ราคายังไม่พอใจคุณนะยังไม่พอใจคุณนะก็รอไปขายนะรอขายที่ราคาขึ้นก็ได้นะจนกว่าเอาจริงจนกว่าผมจะระบายพวกนี้หมดนะฮะรับรองว่านะฮะราคาขึ้นแน่ถ้าระบายหมดนะ ถ้าช่วงนี้นะครับถ้ายังมีเยอะขนาดนี้นะครับก็นะอย่างที่บอกแหละ demand กับ supply นะครับอุปสงค์อุปทานเวลามีเยอะแล้วนะครับนะเขาก็ไม่อยากจะซื้อเพิ่มใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยนะครับเท่าไหร่เขาก็ยินดีซื้อนั่นแหละนะฮะโอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยอันนี้ผมก็เอามารีวิวให้ดูนะฮะ เนี่ยรุ่นที่แพงที่สุดหายากที่สุดซื้อเข้ารอบนี้นะฮะซื้อเข้ารอบนี้เหมือนได้มาจะ ราวๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ซื้อมาประมาณ 380,000 กว่า 380,000 กว่าบาทนะครับปีต้นไม้ครับปีต้นไม้ครับ